ตระการตาถ้ำพญานาคไหว้พระทำบุญใกล้กรุงที่วัดมณีวงศ์ อีกหนึ่งวัดที่อยากจะชวนไปทำบุญกันก็คือวัดมณีวงศ์ตั้งอยู่ที่ตำบลดงละครอำเภอเมืองนครนายกจังหวัดนครนายกเป็นอีกหนึ่งวัดเก่าแก่ที่มีอายุกว่า100 ปี ความน่าสนใจของวัดแห่งนี้คือเป็นวัดที่เงียบสงบงดงามและตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพหากใครเดินทางมาถึงบริเวณด้านหน้าวัดจะมองเห็นกำแพงวัดและซุ้มประตูสีเหลืองทองมีความวิจิตรการตาและโดดเด่นเป็นอย่างมากกำแพงวัดเป็นสีทองทอดยาวโดดเด่นด้วยลวดลายที่แกะสลักมีพระพุทธรูปปางอุ้มบาทอยู่ตามช่องประตู ภายในวัดมณีวงศ์มีพระพุทธรูปสีเหลืองทองปางป่าเลไลซึ่งพระพุทธรูปปางนี้อยู่ในอิริยาบถประทับนั่งอยู่บนก้อนศิลาพระบาททั้งสองวางอยู่บนดอกบัวพระหัตถ์ซ้ายวางคว่ำส่วนพระหัตถ์ขวาวางหงายมีช้างหมอบใช้งวงจับกระบอกน้ำและอีกด้านหนึ่งมีลิงถือรวงผึ้งถวายซึ่งพระปางนี้เป็นพระบูชาสำหรับคนเกิดวันพุธกลางคืนนั่นเองใกล้กันนั้นจะมีวิหารที่มีพระพุทธรูปองค์ใหญ่สีทองมีชื่อว่าหลวงพ่อพันล้านหรือพระพุทธรัตมณีศรีหฤทัยนเรศประดิษฐานอยู่ด้านบนของวิหารเซียนพันปีกัลยาณมิตรภายในมีรูปปั้นองค์เทพต่างๆมากมายเราสามารถเข้าไปกราบสักการะบูชาขอพรเพื่อเป็นสิริมงคลได้ส่วนเสาของวิหารเซียนนั้นจะมีรูปปั้นมังกรอยู่บริเวณทุกเสาดูแล้วงดงามเป็นอย่างมากอีกฝั่งหนึ่งของวิหารคือพระอุโบสถเป็นสีทองเหลืองอร่ามด้านในโดดเด่นด้วยลวดลายของการแกะสลักที่งดงามและยังประดิษฐานหลวงพ่อศิวลีซึ่งเป็นพระประธานเมื่อเข้าไปในพระอุโบสถแล้วสามารถกราบขอพรองค์พระเพื่อเป็นสิริมงคลให้กับตัวเราเองได้เช่นกัน นอกจากนี้ภายในวัดยังมีสถานปฏิบัติธรรมอุทยานปฏิบัติธรรมหทัยนเรศวรซึ่งเมื่อเข้าไปด้านในแล้วมีรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประดิษฐานอยู่และไฮไลท์สำคัญของวัดแห่งนี้คือถ้ำวังรัตนมณีมหานครบาดาลนาคราชที่งดงามยิ่งใหญ่จนถือว่าเป็นถ้ำพญานาคเมืองบาดาลที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยงดงามยิ่งใหญ่ด้วยศิลปกรรมต่างๆมากมายรวมถึงมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้สักการะมากมายที่นี่ได้รวบรวมองค์พญานาคมากถึง 1,000 องค์เอาไว้ให้ประชาชนเข้าสักการะและยังประดิษฐานพระรัตนมณีมหาบาดาลพระพุทธรูปสีทองอร่ามองค์ใหญ่ที่อยู่ด้านในรอบๆถ้ำก็จะเป็นรูปปั้นพญานาคทั้ง4ตระกูลและบริวารมากมายรวมถึงรูปปั้นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังของเมืองไทย เรียกได้ว่าวัดมณีวงศ์แห่งนี้นอกจากจะได้มาทำบุญทำทานกันแล้วยังได้มาชื่นชมความงดงามและความอ่อนช้อยภายในถ้ำพญานาคขนาดใหญ่ทั้งนี้การเข้าชมถ้ำพญานาคนั้นหากวันที่มีผู้เข้าชมจำนวนมากทางวัดจะแบ่งการเข้าชมเป็นรอบๆโดยจะจำกัดจำนวนผู้เข้าชมในแต่ละรอบเพื่อเป็นการรักษาระยะห่างตามมาตรการป้องกันโรค